อายตนะอินทรีย์อายตนะอินทรีย์เปิดกว้างเหมือนเดิมลูก เปิดไว้เหมือนเดิม แล้วก็ถอยจากตัวถอยเองเหมือนกันไปเลยลูกถอยจากตัวถอยเอง ที่ถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เองนะลูกก็ถอยจากตัวถอยเองอีกล้างอีก ล้างบัญญัติทิฏฐิ ล้างทิฏฐิบัญญัติลูก ล้างอุปโลกบัญญัติล้างสมมุติบัญญัติบัญญัติล้างบัญญัติเอง ถอยจากตัวถอยเอง ไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองลูกรวดเดียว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 ไม่ต้องไปตั้งรู้ตั้งเห็นซะก่อนอีก ไม่ต้องไปตั้งรู้ตั้งเห็นซะก่อนอีกลูก อินทรีย์ที่มันอุปโลกมาอยู่แล้วเนี่ยตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยที่มันอุปโลกมาอยู่แล้วเนี่ย ไม่ต้องไปตั้งซ้อนลงไปใหม่อีก ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเองรวดเดียวเลยลูก ไม่ยึดแม้กระทั่งไม่ยึดเองรวดเดียวเลย อย่าให้มีก่อนมีหลังแบบไหนอย่าให้เป็นขณะขณะไม่งั้นไม่ฉับพลันไม่วัชระ ถ้าถอยก็ถอยจากตัวถอยเองลูกถ้าไม่เอาก็ไม่เอาตัวไม่เอาเองนั่นเลยลูกรวดเดียว ถ้าไม่เกี่ยวก็ไม่เกี่ยวตัวไม่เองไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองนั่นแหละลูกรวดเดียวเลย ถ้าไม่ก็ไม่ตัวไม่เองนั่นแหละลูกรวดเดียว ไม่ต้องไปตั้งท่าในตัวดูตัวรู้ตัวเห็นแบบไหนอีกไม่ต้องไปตั้งท่าสังเกตไม่ต้องไปตั้งท่า ไม่เอาตัวไม่เอาเองเลยลูกรวดเดียวรวดเดียวจะได้ว่างล้างกันแบบรวดเดียวเลยลูกรวดเดียวเลยว่างล้างวัชระเลย ล้างกันแบบรวดเร็ว ไม่ต้องไปเช็คซะก่อนลูกไม่ต้องไปพิจารณาซะก่อนไม่ต้องไปสังเกตซะก่อน ถอยจากตัวถอยเองและรวดเดียวเลยไม่ต้องไปสังเกตซะก่อนลูก ถอยจากกายถอยจากจิตถอยจากสรรพสิ่ง ถอยจากตัวถอยเอง ไม่เอาตัวไม่เอาเองลูกสรรพสิ่งไม่ใช่การเอา กายจิตไม่ใช่การเอารูปนามไม่ใช่การเอา ไม่เอาตัวไม่เอาเอง ทุกอย่างก็ไม่ตัวไม่เองเลยลูกทุกอย่างก็ถอยตัวถอยเองเลย ตรงที่สบายๆอยู่นั่นน่ะมันเป็นเพราะเป็นภูมิอยู่นะยังเป็นสมุทัยอยู่ลูก สมุทัยอ่อนๆอยู่ก็อยู่สบายๆอยู่ธรรมดาธรรมดาอยู่นิ่มนวลอยู่นั่นน่ะ ยังเป็นเพราะเป็นภูมิอยู่นะ ถอยจากตัวถอยเองลูกไม่เอาตัวไม่เอาเอง ไม่ก็ถอยจากไม่เองเลยลูก ไม่ก็ไม่เกี่ยวกับไม่เองเลยดีๆ อย่าไปอยู่แค่ไม่นะถ้าไปอยู่แค่ไม่เนี่ยยังไม่เกิดมหากรุณาเลย อนุภาพยังไม่บรรลุเสียนาฏเลยไปอยู่แค่ไม่นะ ไม่แม้กระทั่งไม่เองเนี่ยเรียกว่าไม่ไม่เอาไม่โลก แล้วก็ทุกอย่างพร้อมกันเลยทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่างพร้อมกันทุกอย่าง เปิดเอาไว้อินทรียนะเปิดไว้ลูกอย่าไป ติดตัวสำรวมนะตัวสำรวมนี่ตัวปิดกั้นมหากรุณาเลย จะล้างสังสารวัฏอย่างไรไปคาตัวสำรวมอยู่อะ ไม่มี มีไปมาแล้วไปสำรวมมันอยู่ทำไมสำรวมมันทำไม สิ่งที่มันไม่มีขอบเขต เราไปมัวแต่สำรวมมันอยู่มันก็เลยแค่นี้แค่นั้นอยู่นั่น ปิดกั้นมหากรุณา ทุกอย่างเลยโลกไม่เกี่ยวมันก็โตไม่เกี่ยวเองทุกอย่างนะ ทุกอย่างนะไม่ยึดตัวไม่ยึดเองเนี่ยทุกอย่างนะ ไม่แม้กระทั่งไม่เองเนี่ยมันคือทุกอย่างนะ ดำเนินเนื้อหามหากรุณาไปเรื่อยๆโลกทุกอย่างนะ ไม่แม้กระทั่งไม่เองเนี่ยมันคือทุกสิ่งทุกอย่างนะไม่แม้กระทั่งไม่เองเนี่ย ดำเนินมหากรุณาไปเรื่อยๆโลก ไม่ได้อยู่แค่โสดาสกทาคานาคาหรือว่าอรหันต์ มันไม่ได้แค่อรหันต์ลูกไม่ได้แค่อนาคาไม่ได้แค่สกิทาคาไม่ได้แค่โสดา มันไม่ได้แค่ปุถุชนไม่ได้แค่อริยะลูก ดำเนินเนื้อหามหากรุณาดีๆไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเองมันคือทุกอย่างนะไม่ยึดตัวไม่ยึดเอง ไม่ตัวไม่เองนะมันคือทุกสิ่งทุกอย่างนะไม่ตัวไม่เอง ไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองเนี่ยมันคือทุกสิ่งทุกอย่างนะไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองเนี่ย มันไม่ใช่แค่ว่าไม่เกี่ยวมันไม่ใช่แค่ไม่ยึดโลก มันไม่ยึดตัวไม่ยึดเองเนี่ยมันคือทุกสิ่งทุกอย่างนะ รอมันไป มันจะล้างนอกล้างในพร้อมกันไปลูกว่างล้างนอกว่างล้างในพร้อมกันไป ให้พร้อมกันไปลูกทุกสิ่งทุกอย่าง พร้อมมันไปโลกบรรลือเสียนาฏหน่อย นั่นแหละอนุภาพดับล้างอนุภาพแห่งการว่างล้าง อนุภาพแห่งนิโรธนิพพานดับล้างว่างล้างสังสารวัฏ สังสารวัฏนะ เนี่ยพร้อมมันไปเนี่ย เรียกว่าบรรลือเสียนาฏเอง มันไม่แค่ไม่ มันไม่ใช่แค่ไม่ยึดโลก มันไม่ใช่แค่ไม่ติดไม่หลุดมันไม่ใช่แค่ไม่เกิดไม่ดับลูกแต่มันคือทุกอย่าง ทุกอย่างก็คือไม่เกิดไม่ดับไปด้วยกันเลยโลกทุกอย่างก็คือไม่ติดไม่หลุดไปด้วยกันเลย ทุกอย่าง คือว่านิพพานล้างสังสารวัฏนิโรธล้างสังสารวัฏนั่นเอง มันไม่ใช่แค่ยึดไม่ยึดโลกทุกอย่างเนี่ยมายึดแม้กระทั่งมายึดเอง พร้อมกันไปเลยทุกสิ่งทุกอย่าง เดี๋ยวมันจะหมดตัวใครตัวมันเนี่ย ภูมิใครภูมิมันเนี่ย มันจะละลายหายไปเอง ตัวใครตัวมันนี่มันก็จะหายไปเอง ภูมิใครภูมิมันนี่ก็จะหายไปเอง ตัวใครตัวมันนี่มันก็จะหมดเชื้อไปเอง เนี่ยดำริเตือนไปด้วยลูกดำริสรุปล้างไปด้วยเปิดกว้างเนี่ย เปิดหูเปิดตากว้างขวางเหมือนเดิม นุสติล้างไปด้วยลูกนุสติล้างนุสติเองไปด้วย ไม่แม้กระทั่งไม่เองไปด้วยกันพ้องกับที่มันเปิดกว้างอยู่นี่มันจะได้ไม่เคว้งคว้างลูก ไม่เปิดอย่างเดียวก็กวัดแกว่งเคว้งคว้างเลื่อนลอยไปเรื่อย ไม่สรุปล้างสรุปเองไม่สรุปล้างสรุปเองไม่นุสติล้างนุสติเอง เปิดกว้างมากอย่างไรมันก็เคว้งคว้างมากเท่านั้นแหละ นุสติล้างไปด้วยดีๆ เปิดหูเปิดตาเนี่ยไม่ได้ห้ามไม่ได้อั้นเลยเปิดเข้าไป ไม่ใช่คนตาบอดไม่ใช่คนหูหนวก นะ ไม่ใช่คนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอะไรเปิดมันเต็มที่ ดำริล้างดำริไปด้วยลูกไม่แม้กระทั่งไม่เองไปด้วยกันพร้อมตาหูจมูกลิ้นกายใจที่มันเปิดนั่นแหละ เดี๋ยวมันจะสรุปเนื้อหาสาระรู้ไปด้วยกันเลยทุกสิ่งทุกอย่างโลก ดับแล้วก็ดับล้างช่วยพร้อมกันไป ตัดแล้วตัดช่วยพร้อมกันไป มหากรุณาเนี่ยไม่ใช่แค่อรหันต์นะ มันไม่ได้แค่ไม่อะไรกับอะไรนะมันไม่ได้แค่ไม่ยึดไม่ติดอะไรนะมันไม่ได้แค่ไม่เกิดไม่ดับนะ แต่มันคือทุกสิ่งทุกอย่างโลก ไม่เกิดไม่ดับเนี่ยมันคือทุกสิ่งทุกอย่างโลก นั่นแหละเรียกว่ามหากรุณา ยึดเนี่ยมันคือทุกสิ่งทุกอย่างโลกไม่ยึดแม้กระทั่งไม่ยึดเองเนี่ยมันคือทุกสิ่งทุกอย่าง เรียกว่ามหากรุณา ไม่ใช่แค่ไม่ยึดนะ ไม่ใช่แค่อริยะโลก ไม่ได้แค่อรหันต์ไม่ได้แค่อริยะโลกไม่ได้แค่ปุถุชน ไม่ยึดแม้กระทั่งไม่ยึดเองเนี่ยมันคือทุกสิ่งทุกอย่างนะไม่ยึดแม้กระทั่งไม่ยึดเอง ไปด้วยกันเนี่ย เรียกว่ามหากรุณาเผื่อแผ่ ดับล้างว่างล้างไปด้วยกัน เพราะคำว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี่เอง มันไม่ใช่การดับเฉพาะลูกมันไม่ใช่การหลุดเฉพาะมันไม่ใช่การพ้นเฉพาะ มันไม่ใช่ว่างเฉพาะมันไม่ใช่ไม่ยึดเฉพาะไม่ยึด มันคือทุกอย่างบริการโลก ไม่แม้กระทั่งไม่เองมันคือทุกสิ่งทุกอย่างไปด้วยกันไม่แม้กระทั่งไม่เอง นั่นแหละไม่ยึดแม้กระทั่งไม่ยึดเอง พร้อมกันไปทุกสิ่งทุกอย่าง ความแตกฉานในการโปรดในการล้างสังสารวัฏทั้งหลายก็มาจากนั่นแหละขยันโปรดนั่นแหละ ไม่ใช่ขยันดับหนีสังสารวัฏไม่ใช่ขยันดับหนีสังสารวัฏ ไม่ใช่ขยันดับหนีสรรพสิ่งไม่ใช่ ความแตกฉานในการโปรดมันก็มาจากการขยันโปรดนั่นแหละ ไม่ใช่ดับหนีสรรพสิ่งไม่ใช่ดับหนีสรรพสัตว์แต่ว่าดับล้างสรรพสัตว์ ดับล้างทุกอย่างไปด้วยกัน ไม่มีเรื่องเฉพาะมันไม่ใช่เรื่องเฉพาะ ทุกอย่างไปด้วยกันนี่มันไม่ใช่เรื่องเฉพาะ ดับไม่ได้เฉพาะดับ หลุดก็ไม่ได้เฉพาะหลุดโลก ไม่ยึดก็ไม่ใช่เฉพาะไม่ยึด ว่างก็ไม่ใช่เฉพาะว่างไม่มีอะไรเฉพาะว่าง ว่างคือทุกสิ่งทุกอย่างเลยลูกว่าง ไม่ใช่เฉพาะว่าง ไม่ใช่แค่ว่างไม่ใช่อะไรว่าง อยากดูทุกสิ่งทุกอย่างเลยลูกไม่นะ ไม่ใช่ไม่จากอะไร ไม่ใช่อะไรไม่ไม่ใช่ไม่จากอะไร ไม่ใช่แค่ไม่ ทิ้งให้ไหม้แม้กระทั่งไหม้เองไหม้ล้างไหม้เองไม่เอาไหม้เอง ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมกันไป ขับเคลื่อนมหากรุณาดีๆ ต่อไปจะได้ไม่ต้องมีใครโปรดใครลูก โปรดเหมือนกันหมด ไม่ต้องมีใครโปรดใครโปรดเหมือนกันหมด ไม่ไหม้เองไปด้วยกันเลยทุกสิ่งอย่าง มหากรุณาขับเคลื่อนดีๆ